ล่างพิเศษ จับคู่ ของสุดท้ายหรือเปล่า วันที่สิบหกสิงหาหกเจ็ดครับ รัฐบาลไทย อาจารย์จะจับคู่ ที่โพสต์หลักสิบและหลักหน่วยไปแล้ว เดี๋ยวจะเลือกให้ดูว่า เอาสูตรไหนมาจับคู่ผสมพันธุ์แต่งงานกัน จะถูกหรือจะผิด ก็ พิจารณากันดูนะครับ ถ้าคุณไม่ถูกใจก็เอาอีกสูตรหนึ่งจับ สูตรที่อาจารย์โพสต์ให้ดูแล้ว นะครับเอาใจทุกคนแล้วเป็นห่วงทุกคน นำเสนอเอามาให้ดูเปรียบเทียบแล้วก็ตัดสินใจอีกครั้งหนึ่ง นะครับ ถ้า ยังตัดสินใจไม่ได้หรืออยากจะเอาน้อยชุดชุดเดียวสองชุด ก็แอดไลน์ มาได้เลยนะครับ มาดูเข้าไปดูรายปีครับรายปี หรือถ้าจะเข้าไปดูรายเดือนก็คลิกสมัครที่ใต้คลิปวิดีโอ YouTube หกร้อย แล้วก็ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับเลือกเอาได้เลย นี่งวดที่แล้วครับให้วิ่งแล้วก็ให้โต๊ะ ถูกโต๊ะสามตัวนะครับ นี่ก็หลักพันมีอยู่เฉพาะรางวัลไอ้รายปีนะครับรางวัลที่หนึ่งนี่หลักแสนหลักหมื่นหลักพัน หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยสรุปให้หมดแล้วเหลือชุดเดียว อันนี้ก็เสียบล่างมหัศจรรย์นี่ก็น่าติดตามนะครับชุดนี้ นี่ก็ล่าง ชนนะครับ เข้าดีมากครับ งวดก่อนนู้นก็เข้าครับ รวยด่วนนี่แต้มสิบหน่วยบน นะครับสามหกออกสามสามหก งวดที่ออกศูนย์สามก็ได้สามเนาะ ทีนี้ก็มาดูข้อมูลกันต่อครับ เดี๋ยวจะจับคู่ล่างให้ครับ ตอนนี้เสียงเพลงก็เงียบนะอาจารย์ก็ปิดเสียงตั้งแต่แรกแล้ว เมื่อคลิป ตัดจากนี้ไป คลิป ที่ผ่านมานะครับ เมื่อเช้าไปอ่านคอมเมนต์ มีเจ้าเดิมอีกบอกว่า เปิดเพลงเสียงดังหนวกหูชิบหอหูจะแตกอยู่แล้ว แล้วมันประ มัน ประแสกดาดหรือว่า ฮะ อีหาลากนี่ มันบอกว่าชิบหอแล้วก็ไม่รู้ อีเช็ดยาง ฮะ อาจารย์อุตส่าห์ปิดเพลงเนี่ย ปิดเพลงเงียบอย่างนี้พูดดังแล้วมันบอกไม่ได้ยินได้ยินแต่เสียงเพลง แสดงว่า นางคนนี้นี่ มันไม่ปกตินะประแสกดาด นะชมทักทีนะอีเช็ดยางเนี่ย ชอบมาก่อกวนอาจารย์ก็เลยบล็อกไปแล้วครับ ทุกคนก็ได้แต่ดูตาปริบๆไม่มีใครมาตอบแทนอาจารย์สักคนเดียว ก็ดีแล้วครับดูแต่หัวอย่างเดียว อย่าไปดูคนประแสกดาดอย่างนั้น ประแสกดาดเนาะ โอเคมีแต่คน เอาแต่ ได้อย่างเดียวว่างั้นเถอะเนาะ มึงจะโดนด่าโดนแขวะไงกูไม่สน กูมาดูหัวอย่างเดียว <laughs> ได้ครับตามนั้นเลย อาจารย์ไม่มีพวกเนาะ เอาละมาดูหลักสิบล่าง ดูหวยก็ดูหวยครับ ใครจะมาแกวะเจ้าของช่องกูไม่สนกูจะดูแต่หวย นี่สูตรนี่ ที่โพสต์ไปแล้วครับนี่ เนี่ยนะ ยังไม่หลุดนะยังไม่หลุด อืม ก็แล้วก็เจ็ดหนึ่งสี่หกวันนี้สี่แปดหนึ่งสาม เห็นแล้วนะครับเห็นแล้วนะครับ อ่า แล้วก็สิบล่างอีกชุดหนึ่ง อ่าสิบล่างนี่ก็อีกชุดหนึ่ง นี่ ที่โพสต์ไปให้ดูแล้วนะครับ ตอนนี้อาจารย์ตัดสินใจส่วนตัวว่า จะเอาหลักสิบชุดนี้ นะ อ่าคุณจะเชื่อหรือไม่ ถ้าเชื่อก็ตามถ้าไม่เชื่อก็ไม่ต้องนะครับ เราไม่เคยรู้จักกันจะมาเชื่อกันง่ายๆได้ยังไง นะ หลักหน่วย หลักหน่วยนี่ก็อีกสูตรหนึ่งที่โพสต์ไปแล้วนะ อ่า งวดที่หนึ่ง สี่ห้าหกเจ็ดศูนย์หกหกเจ็ด อ๋อไม่ใช่นี่หลักหน่วยออกหกเจ็ดมาเจ็ด งวดที่สองศูนย์หนึ่งสองสามหกออกเก้าหนึ่งนี่หลักหน่วย อ่า ใครชอบสูตรนี้ก็จับไปนะครับจับไป แล้วก็นี่อีกสูตรหนึ่ง สองห้าแปดศูนย์ สองห้าแปดศูนย์ ก็ยังไม่ผิดนะครับ หมดแล้วหกเก้า สอง สี่ นี่ อยู่ดีๆมันมา แกวะมาอะไรวะมาป่วนนะสิเพลงเราก็ปิดจนเงียบกริบเหมือนอยู่ในป่าช้าเลยนะ ยังสอเอือกอบอกว่าเพลงเสียงดัง เสียงพูดเบาไม่ได้ยิน หนวกหู ชิบหอ จะตออยู่แล้วอะไรของมันก็ไม่รู้ ก็เลยสรรเสริญเป็นหนึ่งบท แล้วก็บล็อกไปแล้วครับ มันเรื่องอะไรนะ แต่ที่จะได้ดูข้อมูลนิ่งๆอาจารย์จะได้มีสมาธิ นิ่งๆจับคู่ให้เพื่อไปต่อสู้กับเจ้ามือ ฮะ อีเจ็ดยางเอ้ยมึงนี่ อะไรของมึง พูดจาก็ ไม่เพราะได้อีก นี่ล่างจับคู่นะครับ สิบหกสิงหาหกเจ็ดเมื่อกี้บอกจะเอาสิบล่างชุดนี้นะ อ่าดูซะ หน่วยล่างก็จะเอาชุดนี้ ใครเห็นดีเห็นงาม ก็ตาม ถ้าไม่เห็นงามเห็นดีก็ไม่ต้องตาม จับคู่เก้าสอง เก้าห้า เก้าแปด เก้าศูนย์ สองสอง สองห้า สองแปด สองศูนย์ สี่สอง สี่ห้า สี่แปด สี่ศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดห้า เจ็ดแปด เจ็ดศูนย์ อ่า ถูกใจไหมครับ ถ้าไม่ถูกใจก็ไปจับเองนะครับ ตอนนี้เสียงก็เงียบนะ เพลงไม่ดังเลยนะ หลายคลิปเวลาอาจารย์ปิดไปแล้ว นางนี่บอกว่าเสียงเพลงดัง มันไปก๊อป คำพูดเก่ามา มันน่าจะเป็นผู้หญิงมันชื่ออะไรนะ ชี ชีน่า เอ็น แก้วหรืออะไรเนี่ย แก้วเอ็น หกเจ็ดแปดเก้าหรือยังไงเนี่ยประมาณนี้นะ เห็นหลายคลิปแล้วที่มาว่าอย่างนี้ อาจารย์อุตส่าห์ปรับแล้วนะ เสียงเพลงก็ปิดแต่เปิดเฉพาะหัว แล้วก็ปิดบรรยาย เฉพาะเสียงพูดแล้วนะ เนี่ยมันหาว่าเสียงเพลงดัง ชิบหอ จะตายหออยู่แล้ว แก้วหูจะระเบิด อย่างโน้นอย่างนี้ เออ มันไม่ปกติแล้ว ก็เลย สรรเสริญไปบทหนึ่งเมื่อกี้ นะ บล็อกมันไปแล้วครับ โอเคชอบหรือไม่ชอบครับ ดูอย่างเดียวดีแล้วครับ ไม่ต้องมาช่วยเจ้าของช่องมันให้มันโดนแกวะไป ขอให้โชคดี นี่ ชอบชุดไหน อ่าเลข มาครบ สิบหน่วยล่างชุด ชุดที่โพสต์ไปก่อนหน้านี้ครับชุดนั้นอาจารย์ดูแล้ว มันไม่สวยนะ อาจารย์จะโพสต์ให้อีกชุดหนึ่งมีใครอยากดูไหมครับ เพราะบางคลิปบาง ครั้งเห็นบางคนว่าเอาสูตรเดียวก็พอแล้ว เยอะไปมันเยอะเป็ดก็เป็ดช่างมันเถอะ อืม ใครจะเอาสูตรต่อไปก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ ถ้าไม่คอมเมนต์แสดงว่าไม่เอาจะเอาสูตรเดิมนั่นแต่อาจารย์ให้แค่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่เต็มร้อยนะ อย่าไปเชื่ออีกคนหนึ่งที่ขี้บ่นนั่นแหละ จะเอาสูตรเดียวที่แม่น แหมคิดอะไรง่ายๆขนาดนั้นหวยคิด มันไม่ยากหรอกครับแต่ว่าจะคิดไอ้ตรงกับกองสลากนี่มันเรื่อง ใหญ่ มัวแต่ตะลอนตะลอนไปดู นางมงนางไม้หลวงพ่อบวช กินข้าววัด อย่างเดียวให้แต่หวย ไปอาศัยผ้าเหลือง พวกนี้ชอบไปเชื่ออย่างนั้นน่ะ ของอาจารย์นี่มีสถิติให้ดูแล้วก็จะมาวิเคราะห์ให้ล่าสุดอีก จะเชื่อก็ไม่เชื่อก็หรือไม่เชื่อก็ตามใจนะครับ โทรไปถามแม่ก่อนก็ดีนะครับ ว่าอิตาแอดเนี่ย มันชื่อแอดกาลามาย ชื่อเล่นมันชื่อไอกาลาแมส ไอกาลาแมสถ้าเปลี่ยนอ่าถ้าแปลก็ก็คือตาบ้านั่นแหละ ไอนี่แปลว่าตา ไอกาลานี่ก็คือ กาลานั่นแหละไอแมสนี่แปลว่าบ้า แอดกาลามาย ไอกาลาแมสก็คืออิตาบ้านี่ เชื่อได้ไหมคะแม่โทรไปถามก่อน เดี๋ยวอาจารย์จะให้ตามนี้นะครับใครที่เชื่อก็เชื่อ เมื่อที่แล้วมีคนหลงเชื่อ ก็ดันถูกก็ไปอีก โอเคครับพูดกันเล่นหยอกๆนะแต่ให้พรทางนั้นไปแล้ว แหมมันมาหลายคลิปเกินไงอาจารย์ก็อุตส่าห์นิ่งแล้วก็อุตส่าห์จะเจาะ ช่วยทุกคนอยู่ โชคดีครับกดติดตามไปเลยนะครับสวัสดีครับ เนี่ยจะเปิดเพลงตอนจบเนี่ยไม่ได้พูด